กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมที่ผมอาร์ตนะจากช่อง ART com นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เรามาเล่นเกม HungryShark นะครับซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้าตัวฉลามตัวสุดท้ายนะครับ เรียกว่าฉลามได้ไหม มันจะเหมือนคล้ายๆมังกรเลยนะเหมือนก็อดซิลล่านะครับอันนี้ก็ ถือว่าผมผมเล่นตอนนี้ผมก็ ซื้ออะไรเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเออเต็มนะครับเหลือแค่อัพ stat อย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมก็ของแต่งรู้สึกว่ายังจะเหลือ เหลือเยอะพอสมควรนะที่ยังไม่ ที่ยังไม่ซื้อนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเก็บเพชรยังไม่พอนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูก่อนว่าตัวละครเนี่ยไอ้ไอ้ฉลามตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับที่ผมเล่นนะครับ ก็ แรกๆนะครับก็สามารถกินได้เกือบทุกอย่างครับใน map เลยนะครับทุกอย่างเลยแหละนะครับผมนะครับไม่มีตัวไหนที่สามารถกินไม่ได้นั่นเองนะครับข้อดีมาเลยอันดับแรกนะครับแล้วก็อันนี้ของแต่งนะครับอยากรู้ว่าพี่อาร์ใช้อะไรครับของแต่งก็ มีประมาณนี้มีประมาณนี้นะครับผมมาดู เครื่องชิ้นแรกก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ต่อไปไอ้ผู้ติดตามผมนาเลอฉลามนะครับผมใช้เป็นนะครับเจ้าตัวเนี่ยครับสองตัวนี้นะครับผมเพื่อทำการ นะครับเพิ่ม buff นั่นเองนะครับอันนี้รู้สึกว่าทางตัวเกมมันแจกมาเนาะผมก็ติดตั้งไปงั้นนะครับต่อไปของส่วน item บนหัวผมมีอะไรบ้างนะครับ item บนหัวผมจะมีเป็นนะครับ นะครับตัวนี้ครับเพื่อเพิ่มนะครับ อีเวนต์นะครับก็คือได้ตังค์เยอะขึ้นเองนะครับต่อไปก็ของแต่งต่อไปก็เป็นนะครับเพิ่ม point คะแนนนะครับตัวนี้ครับ Energy นะครับเพิ่มพลังงาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปอันต่อไปก็คือเป็นสร้อยคอนะครับผมเป็นนี้ครับเพิ่ม Energy ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของใหม่หรือเปล่านะครับ โอเคพลิกอะไรเนี่ยครับ โอเคอันนี้ดีมากครับผมอุ้ยอยาก ซื้อได้มันถาวรไหมอ่ะผมว่าน่าจะถาวรนะครับอันเนี้ยนะครับ โอเคของใหม่นะครับ อันแต่ต่อไปผมสร้อยกระดับผมเป็นเอานี่มาเดิมเหมือนเดิมครับเพื่อเพิ่ม ครับอีเวนต์เหมือนเดิมอันนี้ก็ต่อไปเป็น ชงวงนู่นนี่นั่นครับผมก็ใส่ประมาณนี้ครับผมสองอันนะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่ซื้อนะครับอันนี้ก็ต้องรอครับเก็บตังค์นะครับสองร้อยนะครับก็ซื้อเอานะครับรอก่อนอันต่อไปของแต่งผมก็จะมีเป็น เสริมมาสุดท้ายก็จะเป็นเออนี่ครับ camera zoom นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หาพวกของในแผน หาพวกของในแผนที่นะครับหาฉลามแล้วก็ตรงนี้นั่นครับประมาณนี้นะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเล่นกันเลยนะครับอันนี้ตัวอะไรอะตัวละครใหม่เหรอนะครับ ฉลามตัวใหม่ นะครับฉลามปูโอเค ไหนฉลามตัวใหม่อยู่ไหนอะ ผมต้องโอ้นี่นี่ เดมอนนะครับ ฉลามปีศาจนะครับ โอเคปัจจุบันยังมีแค่ตัวเดียวนะครับ โอ้นี่แสดงว่ามันมีการจัดเกรดของฉลามเลยนะอันนี้ธรรมดานะครับ คอมมอนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวคอพิเศษนะครับอันนี้ก็ซื้อมาเล่น ได้พอเยอะพอสมควรแล้วนะครับฉลามตัวนี้ซื้อไงนะครับขอดูสิ ใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับโอ้โห มีการพ่นนี้นะดูดินะครับ เออเรามาดูตัวละครสุดท้ายดีกว่านะครับ ตัวละครสุดท้ายผมอันนี้ครับเกือบสุดท้ายแล้วกันโอ้โหอัปเดตใหม่นะครับ นะครับ ตัวละครนี้ครับก็จะมีนะครับ นี่ครับก็มีสองอันก็คือ ไฟฟ้านะครับกับตัวนี้นะครับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นกันดูนะครับชึบไปเลยนะครับ ชึบไปนะครับ โอเค เราไม่เอาทั้งสิ้นนะครับลองเล่นกันดูก่อนนะครับผม อันนี้มีการอัปเกรดใหม่นะครับถือว่าสวยงามพระรามแปดครับสามารถชนสิ่งกีดขวางหรือหินได้นะตัวนี้ ไปเลยครับโอ้ stack มันหมดเร็วเกินครับ นี่ครับเก็บ หลอดเกจครับเปลี่ยนใหม่นะครับอัปเกรดใหม่ได้ หลอดเกจหมดเร็วมากตาย โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จัดไปครับชนไปหนึ่งตัว สองสามสี่นะครับ โอเคประตูมิตินะครับเดี๋ยวค่อยเข้านะครับเราเก็บ เกจให้มันเต็มๆก่อนครับนี่ครับเราสามารถใช้เกจได้แล้วเราก็เข้าไปประตูมิติเลยนะครับ ไปเราไป ทะลุแท่งกันก่อนครับ กดใช้ skill ครับเป็นการพ่นสายฟ้ามานะครับ โอเคครับ บริเวณที่ โดนนะครับเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะฮะ โอเคโอ้ ถ้าใช้โกรัสนี่คือผมว่าน่าจะโกงพอพอควรนะครับ โอเคครับ stack ไปครับจังหวะนี้ โอเค ครับตัวละครตัวนี้ดีหนึ่งครับมันสามารถที่จะชนหินได้ด้วยนะครับเพื่อเก็บเกรดนั่นเองนะฮะ โอเคปุ๊บเรากดใช้รัวแล้วครับไม่ต้องกลัวครับ แต่ stack มันน่าจะหมดเร็วไปหน่อยครับ ครับไปโกรัชมาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ กินขย้อนได้หมดนะฮะ นะครับโอเคสายฟ้า เราสังเกตนะว่าสายฟ้าจะจะไม่ทำการสร้าง damage ให้กับเจ้าตัวฉลามที่เป็นตัวใหญ่นะครับ สร้างแค่ ให้แค่ติด stun อย่างเดียวนะครับผม โอเค เราชนไปครับจังหวะนี้แตกหนึ่งครับ จุยกินนะครับบู โอเคนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับเราเล่นไปเรื่อยฮะเดี๋ยวเราก็ได้นะครับผม ตัวละครพิเศษตัวนี้ครับ โอเคโอเคนะครับผม ค่อยๆกินไปครับโอเคเพชรเราได้เยอะมากครับ ทีละแปดเม็ด โอเคแต่มัน stack มันหมดเร็วมาก นี่ครับกินชะงวงนี่คือก็โกงนะครับมันเอาไว้ช่วยยิงเราได้นะใต้ท้องเรานะครับ ไปครับโอ้ stack หมดเร็วมาก คือ stack มันหมดเร็วไปไหนครับตัวนี้นะครับ สายฟ้านี่คือหมดหมดเร็วนะผมว่าอัปเดตใหม่เนี่ย ปกติสายฟ้ามันไม่หมดเร็วขนาดนี้ครับ จัดไปชนครับ ช็อตครับเป็นหนึ่งที แล้วก็โกรัชครับแล้วก็คราวนี้ก็สบายครับ พยายามเล่นนะครับพยายามถ้าจริงๆแล้วผมแนะนำว่าให้เก็บ skill สายฟ้าไว้บวกกับโกรัสนะครับเพราะว่า Energy ของเราจะ ไม่มีวันหมดเลยนะฮะโกงมากแล้วก็จะช็อตเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่นี้ผมทำรอบหนึ่งครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับเต็ม โอเคชุบ ช็อตไปครับจังหวะนี้ โอเคครับเราเก็บ stack ไว้เรื่อยได้อยู่นะครับผม โอเคหยุดไปหนึ่งครับ อ๋อค้างอีกเป็นหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ก็สามารถที่จะ เก็บศัตรูได้ไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผม โอเคได้สองเกตอ๋อนี่คือ item เหรอ นี่เป็นของการซื้อ item นะครับ รอก่อนไปครับเราเก็บ stack ไปเรื่อยก่อน นะครับ นี่แล้วก็กิน กินปลากินนู่นกินนี่ไปก่อนครับ ไปครับเวลาเพิ่มไป สองนาทีเรื่อยๆครับ ถ้าเราได้ตัวเพิ่มเวลาอีกก็นานนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผม เราใหญ่สุดนะครับ ชึบ โอเค นะครับ ส่วนตัวถ้าเก็บซื้อตัวละครตัวนี้ผมว่าใช้ได้นะครับ โกงดีนะครับ อันนี้ดูนะครับ ดูดิ ผมว่าส่วนตัวผมว่าผมชอบตัวตัวตัวละครไอ้ปลาฉลามเก้าหางมากกว่านะครับ อันนี้มันยังไม่สุดเท่าไหร่ ครับ ยึบ เรียบร้อยฮะ เคลียร์หมด เรียบร้อยครับผม อ่าโอเค ประมาณนี้แล้วกันครับกับตัวละครตัวนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมีอะไรเดี๋ยวติดตามไว้กับเจ้าตัวเกม HungryShark นะครับ ก็เหมือนเดิมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะก็บ๊ายบายนะครับกับสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม